สวัสดีแม่ๆที่น่ารักทุกคนในวันนี้สวัสดี 3,700 คน วันนี้เป็นวันที่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกเจ๊นุกบารมีมหาเฮงไม่สนับสนุนหรือแนะนำให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย ให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะนี่ เรามาอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ เจ๊นุก ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย ให้ทุกคนซื้อและอุดหนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น เลขเยอะเลขแบบเยอะแยะมากนะคะ เมื่อวานไปไอ้นี่มา ไปไหว้ไปวัดสุทธิธารามไหว้ พระปู่ทาเวศแล้วก็ไปวัดหัวลำโพงทำบุญลงศพแล้วก็ไปศาลเจ้าแม่งูถวายไข่ 2,500 ฟอง แล้วก็หนัง4เรื่องนะคะ แล้วก็ได้แบบ จุดธงจุดธูปได้จับปิงปองเงี้ยเจ๊ก็ใส่สายด่วน แต่ว่ารอดูเลขแล้วกันในสายด่วนเพราะว่าสายด่วนวันนี้คือ เจ๊ไปเสี่ยงโชคมาเลยก็คือจับปิงปองจุดธูปไอ้ไข่ที่วัดก็คือทำที่วัดเลยก็คือขอเลขที่นั่นแล้วก็เอามาใส่สายด่วนเพราะว่าคิดไม่ออก จะเอาเลขอะไรแล้วก็ขอโชคขอลาภท่านได้เลยแล้วก็ โอเคก็โชคดีไปด้วยกันนะคะ นี่ ซื้อลอตเตอรี่มาเยอะมากนะคะ ก็ดูเลขเอาละกันนะคะ โอเคมาใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยจ้า มา ให้แคปแล้วจ้าไม่ลีลาแล้วมาแม่ อย่าเพิ่งนะ หายไปไหนวะ ทุกคนเดี๋ยววันเกิดเจ๊ปีนี้นะคะ21มิถุนา ที่กำลังจะถึงเจ๊นุกอายุครบที่จะ30เต็ม29แล้วก็30เต็มวันที่21นี้ นะคะเจ๊ทำบุญนะคะถวายพระใหญ่แล้วก็ปล่อยโค นะคะปล่อยโคก็ อนุโมทนาบุญกันด้วยนะคะทุกคนค่ะทุกคนไม่ต้องร่วมบุญหรอก เจ๊แค่มาบอกว่าเอ้ยเจ๊ เกิดวันที่21มิถุนา อายุ30เต็มค่ะ นะคะก็ ขอให้ เดือนนี้เดือนเกิดของเจ๊นะคะขอให้เจ๊ได้ของขวัญอย่างหนึ่งเจ๊ไม่ขออะไรเลยขอให้ แตก3ตัวสายด่วนขอแบบของขวัญใหญ่ๆให้ทุกคนเฮงๆและร่วมกันทำบุญด้วยนะ แบบทุกคนไม่ได้ร่วมกันทำบุญอย่างนั้นคือทุกคนไปทำบุญแล้วนึกถึงเจ๊นุกเป็นของขวัญแบบอุ้ยขอให้เจ๊นุกเฮงๆอะไรประมาณนี้คือร่วมกันแบบ กรวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยร่วมกันได้ แบบนึกถึงหน้าเจ๊นุกว่าวันเกิดเจ๊นุกว่าวันที่21นี้นะคะก็ ขอของขวัญนะขอของขวัญเลยขอ3ตัวขอ3ตัว3ตัวมาแบบไหนก็ได้นะคะขอเลยจริงๆขอให้แบบ ดวงเจ๊ปังๆในเดือนเกิดเดือนนี้นะคะโอเคมาแคปแล้ว ขอพูดเยอะนิดนึงเพราะว่าเอ้ยวันเกิดเราอะเนาะเราก็อยากแบบให้ทุกคนรับรู้หน่อยให้ทุกคนแบบ สาธุ Happy Birthday เจ๊ล่วงหน้าหรืออะไรก็ได้ มาค่ะ โอเค มาค่ะ ใบแรกที่เจนุกจะให้แคปอุ้ยให้ถึงหมื่นเลยไหม จะถึงหมื่นแล้วมาขอคนดูหมื่นคน มาเร็วๆขอคนดูหมื่นสุขสันต์วันเกิดนะทุกคนขอนี่แป๊บนึงนะถึงหมื่นไหมมาขอคนดูหมื่นคนค่ะ อีก300คนเองอีก200คน ขอหน่อยขอหมื่นคนมาโอเค ทุกคนขอแบบ อย่าว่ากันนะว่าแหละขอคนดูครบหมื่นคน อย่าด่ากันเลยนะแม่ๆนะขอเนี่ย19,900 9,900แล้ว 9,900แล้วมาเร็วๆค่ะพร้อมแคปยังหมื่นคน10,000คนได้ไหมคะเอ๊สวัสดี10,000คนค่ะ วิขอบคุณแม่ๆทุกคนเลยนะคะมา โอเคค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เจนุขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะสวัสดี10,000คนดูนะคะ ใบแรกที่เจนุให้ไปก็คือใบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็คือใบเขียวนะคะเผื่อใครชอบตาม ทำไมทุกคนแบบ Happy Birthday เจนุเต็มเลย นี่นะคะ ใบเขียวก่อน ยังไม่ถึงค่ะวันเกิดเชวันที่21มิถุนายนนี้ค่ะ โอเคค่ะใบแรกนะคะก็คือใบเขียวชอบตามไม่ชอบผ่านนะจ๊ะ โอเค แล้วก็เลขความฝัน เลขความฝัน3ตัวไม่ต้องตัดเล่นนะ คะชอบตามนะคะ71แล้วก็719เดี๋ยวเลขมันจะเยอะเกินก็คือว่าตามแต่3ตัวก็ได้ค่ะ หรือใครสะดวกตาม19ก็ได้อะไรก็ได้ ดูค่ะวันเกิดเจนุวันที่21นี้ค่ะ21นี้ค่ะ21มิถุนายนนะคะพ.ศ. 2000 เจ๊เกิด36โอเคค่ะ5 4 3 2 1 0อันนี้คือเลขความฝันนะ เจ๊ไม่ได้เขียนใบใน A4 ให้นะคะ โอเคค่ะ71 719ไม่ต้องตัดเล่นตัดเฉพาะ71พอ นะคะ อ่ะ3ตัวสายด่วนอันนี้คือเป็นเลขที่แบบ โอเค โอเคค่ะมา5 4 3 2 1 0ทันไหม ทันไหม รวยๆนะ เกิดวันเดียวเลยเหรออุ้ยไม่น่าวันนี้สวยทุกคนเลย โอเคค่ะ โอเคค่ะอุ้ยขอให้วันนี้เฮงๆปังๆนะขอให้แบบเข้าเลขใบไหนก็ได้ขอให้3ตัวแตก ใบเขียวใบเลขความฝันสายด่วนก็คือเลขขอ3ตัว ทุกคนตายหมดมีกี่หาง3ตัว1 2 3 4 5 6 6หางก็คือตามแต่3ตัว6หาง3 4 5 6 3ตัวไม่ต้องตัดเล่น วัดดวงวัดใจกันไปเลยค่ะ ขอให้วันนี้เราเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะแม่ๆจ๋าผิดถูกประการใดเจ๊นุกต้องกราบขออภัยด้วยนะ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะเจ๊นุกไม่รู้นะคะว่าเลขจะออกอะไรแม่ๆทุกคนก็ไม่รู้ผิดถูกประการใดขออภัยด้วยเจ๊นุกทำเต็มที่แล้วนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ปัง ขอให้ปังขอให้ปังค่ะโอเคค่ะ